を迎え、両チームです。このゲームの
ね、そう簡単にはできない戦術ですよね。
チアゴ・シウバへ。
アウェー側としてはチャンス作ったんですけどもね。
晴れです。今夜のゲーム、好条件の中行われます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表三戸。シュートだ。深澤さん、どうぞよろしくお願いします。シュート。さあ、先制アーセナル。
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดูนักเตะตำนานคนสุดท้ายของแพ็คอาร์เซนอลนะครับ ไอ้หนุ่มผมสวยเอ็มมานูเอล เปอร์ตีกับเบอร์ 17 อาร์เซนอลฤดูกาล 1997-98 นะครับ เปอร์ตีเป็นชาวฝรั่งเศสเกิดในปี 1970 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยแกอายุก็ 42 ปีแล้วนะครับ ในชีวิตจริงก็ยังมัดผมอยู่นะ ผมยาวมัดผมสวยอยู่นะครับผม เปอร์ตีเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมระดับเยาวชนในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับ RS โมนาโคในปี 1988 โมนาโคตอนนั้นก็มีอาร์เซนเวนเกอร์นะยังหนุ่มๆอยู่เลยคุมทีมอยู่นะครับผมแล้วก็คือเปอร์ตีเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเล่นเป็นตำแหน่งกองหลังนะฮะแต่พอมาเล่นให้กับโมนาโคก็เล่นเป็นตำแหน่งกองกลางตัวตัดเกมแต่ไม่ตัดผมนะ <laughs> แล้วก็เหมือนชะตาฟ้าลิขิตนะครับอาร์เซนเวนเกอร์เมื่อมาคุมอาร์เซนอลเนี่ยก็ดึงเปอร์ตีมาอีกในปี 1997 1998 แล้วก็เป็นร่างนี้แหละร่างนี้ก็เป็นปี 97 98 ก็คือเป็นปีแรกที่เล่นให้กับอาร์เซนอลเลยนะครับเหมือนกับเดวิดซีแมนเลยนะครับผมดูภายนอกแล้วเนี่ยเปอร์ตีเหมือนเป็นหนุ่มเจ้าสำอางนะผมทองผมมัดผมนะเหมือนจะแต่ว่าในสนามนี่หูยอย่างดุเลยนะครับผมจุดเด่นอยู่ที่การอ่านเกม มีความดุดันในการเข้าสกัดบอลมาเล่นให้กับอาร์เซนอลปีแรกเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะครับไม่ต้องปรับตัวนานเลยนะครับเขาสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้สบายเลยนะครับแล้วก็ประสานงานกับกองกลางตัวรับระดับเทพอีกคนก็คือปาติกเวล่านะครับเขาเล่นร่วมกันได้แบบลงตัวโดยเอ็มมานูเอล เปอร์ตีเนี่ยนอกจากจะเล่นเกมรับได้ดีแล้วนะครับเท้าซ้ายของเขาสามารถขึ้นเกมรุกได้ดีอีกด้วยนะครับอาร์เซนอลในปีนั้นเนี่ยเปอร์ตีเข้ามาเล่นปีแรกก็ร่วมพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแถมพ่วง FA คัพได้อีกด้วยนะครับผมถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากสำหรับปีแรกกับอาร์เซนอลนะครับแถมในนามทีมชาติเปอร์ตีก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติในชุดฟอง 98 นะครับฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพแล้วก็ได้แชมป์โลกในปีนั้นด้วยนะครับความรู้สึกผมนะคือเหมือนเปอร์ตีอยู่อาร์เซนอลนานมากนะครับผมเอกลักษณ์ของเปอร์ตีคือไอ้หนุ่มผมยาวเบอร์ 17 มัดผมนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็อยู่กับอาร์เซนอลแค่ 3 ปีนะลงเล่นไปทุกรายการ 118 เกมทำไป 11 ประตู ออกจากอาร์เซนอลแล้วก็ไปบาร์ซ่า 1 ปีนะครับแล้วก็ไปเชลซีแขวนสตั๊ดกับเชลซีนั่นเองนะครับปัจจุบันเปอร์ตีวัย 52 ปีนะครับก็เนี่ยก็ยังผมยาวมัดผมสวยอยู่ <laughs> ลุคไหนลุคนั้นเลยนะครับ กาลเวลาทำอะไรแกไม่ได้จริงๆนะทำอะไรทรงผมแกไม่ได้จริงๆนะครับ เปอร์ตีเนี่ยก็มีในเกมอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้นะเป็นร่าง Legendary ก็ไม่ได้เป็นนักเตะตำนานใหม่อะไรนะครับผมในภาคเก่าๆก็มีอยู่แล้วนะครับผมแต่เนี่ยก็จะเป็น epic ครั้งแรกของเขานะครับผมแล้วก็เป็นกลางรับอีกคนหนึ่งของอาร์เซนอลตำนานกลางรับของอาร์เซนอลเนี่ยปาติกเวล่าก็สายเกมรับนะครับผมจิลเบโตซินวาก็สายเกมรับแล้วมีเปอร์ตีอีกคนหนึ่งก็เป็นสายเกมรับจะว่าไปก็เป็นตัวที่ทับตำแหน่งกันนะแต่จริงๆเปอร์ตีก็ยืนปีกซ้ายได้นะปีกต่ำนะครับผมทับตำแหน่งกันเหลือเกินนะ <laughs> ต้องตั้งเป็น CMF ไปนะจิลเบโตซินวาเดี๋ยวลองก่อนแต่หลักๆเนี่ยผมจะเอามาเล่นเป็นกลางรับ DMF ก่อนแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะลองเอาไปยืนปีกซ้ายดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เปอร์ตีสไตล์เป็น box to box นะ จิลเบโตซินวาเนี่ยเป็น anchorman นะครับผม เวล่าร่างล่าสุดนี้เนี่ยก็เป็น box to box นะครับผมยังไม่มีร่าง Destroyer ออกมานะครับเปอร์ตี box to box นะครับผมก็แน่นอนฮะยืนคนเดียวอาจจะยังลังเลอยู่ในเกมรับนะครับเพราะฉะนั้นยืนกลางรับ 2 คนแบบนี้คู่กับเวล่า box to box มันก็น่าจะดีแล้ว หรือไม่ก็อาจจะเป็นจิเบโตซินวาก็ได้สำหรับกรณีที่เป็น full อาร์เซนอลตำนานอาร์เซนอลนะครับผมอาจจะสำหรับใครเปิดได้ฟลุกๆแบบเปิดฟรีได้เนี่ยก็มาดูกันนะครับว่าถ้าเอาไปยืนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราไม่ได้ทำเป็น full อาร์เซนอลนะครับ อ่ะเปิดตีร่างนี้นะครับสามารถทำตัน low bonus ได้สูงสุดอยู่ที่ 97 นะครับเวลาเรากด auto ป้าบเข้าไปเราจะได้ 95 โบนัส2เป็น 97 เสียดายไม่ถึง 98 นะครับ กด auto เนี่ยใส่ defending มา 12 เพราะว่า DMF อยู่แล้วนะครับผมดูค่าพลังข้างในนะ low pass น่าสนใจ 87 นะครับผมกลางรับถึงแม้ว่าจะเน้นเกมรับก็ตามแต่ว่า low pass ส่งเลียดส่งต่ำเนี่ยก็สำคัญมากนะครับผมดูค่าพลังที่เกมรับ defensive awareness นะปฏิกิริยาต่อเกมรับนะครับผมความว่องไวในการเล่นเกมรับ 87 นะครับ tackling เข้าปะทะบอล 88 ความดุดัน aggression 91 90 นะฮะ defensive engagement การช่วยเกมรับ 91 นะครับ ค่าพลัง 4 อย่างเกมรับตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สวยเลยนะ แล้วจะทำให้สวยมากกว่านี้ด้วยนะครับผมเนี่ย kicking power ผมว่าจำเป็นน้อยนะ box box เติมขึ้นไปไม่ต้องยิงแรงมากขนาดนั้นนะครับ ความแข็งแกร่งก็ 82 อันนี้ดูที่ค่าพลังเน้นเกมรับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำ defensive awareness นะครับกับ tackling 9เข้าปะทะบอลเนี่ยให้เป็น 90 สีเขียวเข้มหมดเลยนะครับ เราต้องไปลดนิดนึง อย่างที่บอกไป kicking power อาจจะจำเป็นน้อยนะครับ ผมจะลดที่ lower body strength ออกนะครับ ผมลดจาก 8 เหลือ 5 เหลือ 4 ไปเลยฮะป้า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 มันก็จะลด speed ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของความอึด stamina ด้วยแต่จริงๆ ความอึดไม่อยากลดนะ แต่มันจำเป็นต้องลดเพราะว่ามันอยู่ในจุดเดียวกันนะครับผมยังไม่พอครับ ขอลด passing ออกหน่อยนะไหนๆมันก็ดันไม่ถึง 90 แล้วนะฮะลด passing จาก 8 เหลือ 7 นะครับผมเราได้ point คืนมาเพียงพอแล้วนะครับ เพียงพอที่จะมาใส่ defending ฮะ defending นะครับผมจาก 12 ตอนนี้นะครับ ใส่เพิ่มเข้าไป 13 14 ยังไม่พอฮะ defensive awareness ยัง 89 อยู่นะครับ ขอเพิ่มนิดนึงฮะ ต้องการ point เพิ่มอีกนะครับ เพื่อจะอัพ defending defensive awareness ให้เป็น 90 สีเขียวเข้มนะครับ สิ่งที่จะต้องลดเพิ่มอีกนะ dexterity เลย เออ ลดไปฮะ เกมรุกนะครับผม อันนี้เป็นสายลับอยู่แล้ว ลด dexterity ลด balance speed ต้นลดออกอีก 4 point เลยนะครับ เอาออกไปทีนี้ได้ point คืนมาอีก เอาไปใส่ defending อีกฮะจาก 14 นะครับผมใส่ไปเลยฮะ เป็น 5 นะครับผมปาบเข้าไปนี่ Defensive Awareness 90 เขียวๆหมดเลย Tackling 91 ดุดัน 93 Engagement ช่วยเกมรับ 94 สวยๆ โอ้โห ตำนานกลางรับของอาร์เซนอลเนี่ยเกมรับสวยๆ เยอะนะจิเบโตซินวาก็สวยคล้ายๆกันเลยนะครับ เกมรับสวยๆ แบบนี้นะครับผม แล้วค่าพลังที่เราลดไปมันก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับผมสไตล์ box to box สไตล์กลางรับมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ anchorman ก็ตามนะครับผมนี่ฮะเราจะได้ Aerial Strength เพิ่มเป็น 5 อีกนะ ก็จะเป็น 7 4 0 4 5 15 นะครับผม overall rating ได้ 94 จับลงทีมโบนัส 3 นะครับ ก็จะเป็น 97 นะครับจบกันที่ 97 นะ เน้นเกมรับไป ก็เป็นอีกหนึ่งตัวสไตล์ box to box นะครับผมสไตล์กล่องถึงกล่องนะ <laughs> ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ที่เน้นเกมรับละกันนะครับ ถ้าเกิดใครจะอัพค่าทีมนะ ก็ลด lower body strength ออก1 point ก็ได้นะครับผมลด lower ออกก็เหลือ 3 นะฮะ ก็สามารถเอาไปแบกค่าทีมได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น 97 เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่แบกค่าทีมก็ไม่ต้องลดlower body strength ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เรานะฮะ 97 เหมือนกันนะจบที่ 97 เพราะว่ามันจริงๆเนี่ยมันปิ่มปิ่มที่จะเป็น 98 แล้วนะครับนี่เอา1 point มาใส่ค่าทีมได้นะครับ นี่ full team อาร์เซนอลสวยๆยืนคู่กับเวียร่านะ แจ่มเลยนะครับ จะตั้งเป็น DMF หรือ CMF ก็ได้นะครับผม Box to Box แสดงผลทั้ง CMF และ DMF แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะลองจับไปยืนเป็นปีกซ้ายนะครับผมโดยเราจะตั้งเป็นCMF นะครับยืนปีกซ้ายนิดนึงนะครับ ดูซิว่าเท้าซ้ายของเขาเติมขึ้นไปเปิดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับสไตล์เป็น box to box ยืนได้ที่ DMF กับ CMF เท่านั้นนะครับ ยืนฝั่งซ้ายไม่ได้นะครับผมยืนฝั่งซ้ายได้แต่ต้องตั้งเป็น CMF ไปนะครับ ถ้าเป็นปีกต่ำนะครับ Low pass lofted pass 86 80 นะครับ เราได้เกมรับมาสวยๆนะ 90 91 93 94 โอ้ยแจ่มๆไปเลยจ้า speed 71นะไม่ใช่เป็นตัวสาย speed อยู่แล้วแต่เราไปลดด้วยนะครับผมลด lower ออกเยอะเลยนะครับผม speed ต้นก็เหลือ 70 นะไม่ต้องไปเน้นมากครับเรื่องความเร็วอะไรพวกนี้นะฮะความอึดเนี่ยก็อาจจะเสียอันนี้ส่งไปด้วย <laughs> ส่งผลไปด้วยเพราะว่าลด lower body strength ออกเยอะเลยนะครับผมเท้าขวาไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ถ้าหลักๆก็จะเป็นเท้าซ้ายมากกว่า ถ้าเติมไปเปิดหรือเติมไปยิงนะครับ ส่วน skill นะครับผมก็pattern เดิมนะจากร่างเก่าๆนะครับใครเคยเล่นร่างเก่าๆร่างไอคอนอะไรพวกนี้คล้ายๆกัน มี cut behind turn sole control นะฮะ มี skill ยิงชิปนะครับผม แล้วก็ skill เปิดบอลทำชิ่งส่งบอลก็มี one touch pass weighted pass นะครับ outside curler lofted pass skill เกมรับก็มี man marking interception striking tackle นะครับผมไม่มี fighting spirit นะครับผมถ้าจะเปิดเพิ่มแน่นอน style box to box ก็ใส่ fighting spirit เพิ่มเติมไปนะครับ รวมถึงถ้าเกิดเอาไปยืนเป็นปีกต่ำฝั่งซ้ายแล้วตั้งเป็น CMF เนี่ยอาจจะต้องใส่ skill pinpoint crossing เพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับเราอัพเน้นสายรับ แต่ว่าสไตล์ของนักเตะจะเป็น box to box นั่นเองนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะอัพแนวนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสไตล์
これは
box to box เนี่ยเป็นตัวที่วิ่งขึ้นสุดลงสุดนะครับผมใช้กำลังกายเยอะนะฮะเราไปลด
どうだ、シュート残すビエラ。
lower body strength ออกเยอะเลยนะครับผมลดความอึดออกเยอะเลยนะครับผมก็อาจจะส่งผลบ้างในช่วง
アーセナルが現在1 点差を追いかける展開になっています。このセカンドハーフはどうご覧になりますか。
late game นะครับอาจจะมีหมดบ้างนะครับผมแต่ว่าเล่นไปเล่นมาก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับผมคิดว่า
まあ、早い段階で追いつければ、それに越したことはない互角にも見えるんですけどもね、まだビハインド。
มันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยสภาพความฟิตด้วยเป็นหลักนะครับดูจังหวะนี้ฮะ
フィニッシュの精度が重要なポイントになってきますよね。
one two แล้วเติมเข้าไปแล้วตูมลูกนี้อย่าแม้แต่คิดนะครับว่าจะเอาเปอร์ตีไปยิงกันว่าไม่ใช่ตัวที่
シュート、どんなゲームになるのでしょうか。今夜の天気は晴れ、いいコンディションの中、
เน้นจบสกอร์เป็นหลักไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวทำประตูอะเป็นตัวเกมรับนะครับแต่เนื่องจากสไตล์เป็น box to box มีบางจังหวะที่เติมขึ้นไปนะฮะมีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นขอลองหน่อยดีจะได้เห็นทรงผมสวยๆชัดๆกับเบอร์
ゲームを迎えた両チームです。このゲームの解説は元日本代表 ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、よろしくお願いします。
17 เอ็มมานูเอล เปอร์ตี สมัยก่อนบางคนอาจจะเรียกว่า
この時間はアーセナル対ニュージーランド、
อาจจะเรียกเพชรอิดเพชรอิดเพชรอิดนะ
こちらの一戦をお届けいたします。
<laughs> ไม่ใช่เพชรอิดนะบางคนนะภาษาฝรั่งเศสกับอ่านแบบอังกฤษคนละอย่างกันนะครับเปอร์ตีเปอร์ตีนะไม่ใช่โรตีนะครับผม
今夜の天気は晴れ、いいコンディションの中、ゲームを迎えた両チームです。
ดูจังหวะไล่เกมรับครับ
このゲームの解説は
เราอัพสายเกมรับมาอยู่แล้วครับเรื่องของเข้าปะทะบอลเรื่องของสกัดบอลความดุดันอะไรพวกนี้นะครับยืน
前はね、シュートまで行けた後半でしたけどね。カウンター早いですよ。
裏を狙っていきます。
เกมรับช่วยเกมรับปฏิกิริยาต่อเกมรับนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่
ありますよ。
90 กลางๆหรือปลายๆแต่90 เขียวๆเข้มๆแบบนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดบวกความฟิตขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เกมรับดีแล้วนะครับนี่จังหวะดักบอลล้วงบอลนะครับแล้วก็จังหวะเชื่อมเกมนะครับจ่ายบอลสั้นบอลยาวนะครับผมหรือว่าจะเติมขึ้นไปลองลุ้นหน่อยแต่ลองลุ้นยากครับ <laughs> อย่าไปลุ้นเองเลยฮะให้เพื่อนยิงดีกว่านะครับให้ยืนคู่กับเวล่าได้ลงตัวเหมือนกันนะครับ box to box เหมือนกันแต่ว่าเน้นสายเกมรับเหมือนกันเลยนะครับผมไว้วางใจได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้ Anchorman แต่ดีนี้ก็มีจิบิโตซินวาด้วยนะจิบิโตซินวาก็เป็นสายรับเหมือนกันนะสายเกมรับแล้วก็เป็น Anchorman ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่จิบิโตซินวาเป็น Anchorman นะครับแล้วก็ค่าพลังเกมรับแบบอัพให้สวยด้วยนะครับผมรีวิวไปเนี่ยคือยืนเกมรับได้ดีเลยนะครับผมแต่เปอร์ตีเนี่ยอาจจะติดเรื่องของสไตล์ด้วยเป็น box to box ไปนะครับยืน Anchorman อาจจะไม่ได้ถ้ายืนคนเดียวนะครับผมแต่มันคือเป็นการสูตรผสมลงตัวจริงๆนะเป็นตัวที่ยืนปักหลักไว้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวเน้นเกมรับแต่ว่าเป็น box to box เติมขึ้นไปนะฮะเติมขึ้นไปก็มีจังหวะที่สกัดบอลกลางทางนะครับป้องกันการโดนสวนกลับอะไรพวกนี้นะเวลาเราเสียบอลปุ๊บเนี่ยก็มีตัว box to box ที่เล่นเกมรับบอลดีนะฮะจิ้มดีนะครับผมแล้วก็ปฏิกิริยาต่อเกมรับดีมันจะช่วยตัดเกมตั้งแต่หน้าบ้านของคู่แข่งเลยนะครับไม่ต้องปล่อยให้มาถึงกองหลังเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะใส่ box to box ที่ใส่เกมรับเข้าไปนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเปอร์ตีถึงแม้ว่าอาจจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับผมสวยเบอร์ 17 ผมยาวมัดผมเท่ๆนะแต่ในความเป็นจริงนะฮะในการใช้งานเกมนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นตำนานใหม่ด้วยนะครับบางคนก็อาจจะไม่ตื่นเต้นแล้วก็เคยเล่นกับภาคเก่าๆมานะครับผมแล้วประกอบกับอาร์เซนอลนี่ก็มีกลางรับเยอะนะฮะบางคนอาจจะให้เบอร์ 1 ที่เป็นปาทริกเวล่านะครับหรือเบอร์ 2 จิบิโตซินวาเปอร์ตีอาจจะอยู่เบอร์ 3 นะถ้าให้เลือกกลางรับของอาร์เซนอลที่เป็นตำนานนะครับผม ผมคิดว่าแผนการเล่นต่างๆนะครับผมรวมถึงบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจเปิดเนี่ยเปิดได้ก็อยากเห็นอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยช่วง late game มีหมดนิดนึงมีหมดนะช่วงท้ายๆเลยแหละเกือบจะหมดเวลาประมาณ5นาทีสุดท้ายก็มีหมดบ้างครับผมถ้าเกิดคุณมี backup เนี่ยเปลี่ยนจิบิโตซินวาหรือเอามาแทนเป็นจิบิโตซินวาในช่วงท้ายเกมได้ฮะแล้วไม่จำเป็นต้องเล่น full team อาร์เซนอลด้วยนะอย่างที่บอกบางคนดวงดีอาจจะเปิดฟรีได้ก็ได้ไงใช่ป่ะ เนี่ยมี box to box เห็นไหมไม่ได้กดวิ่งนำทางไปนะครับแต่เขาขึ้นไปเองเห็นไหมเมื่อกี้ไม่ได้กดวิ่งนำทางนะครับแต่ขึ้นไปเองนะครับแล้วยิงอีกทีนึงเนี่ยมันอาจจะมีการเติมเกมรุกขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงต่ำมาช่วยเกมรับในบางครั้งด้วยนะครับบางครั้งเวลาเราประคองบอลไปเนี่ยเขายืนถอยต่ำมานะครับเหมือนจะมาป้องกันในแดนตัวเองก็มีด้วยนะครับผมเพราะว่าค่าพลังเกมรับมันสูงนะครับเวลาเสียบอลปุ๊บเนี่ยอาจจะถอยร่นทันทีเลยนะครับ แต่ผมเล่นแล้วเนี่ยคือไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะคือเรื่องของการเติมถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นแบบ มีตัวช่วยอ่ะคือไม่ใช่เอาเปอร์ตียืน DMF คนเดียวอ่ะไม่มีปัญหาเลยนะฮะคือว่าเป็น box to box สไตล์เกมรับบางคนอาจจะชอบ box to box สไตล์เกมรุกไงอย่างพวกใครดีอ่ะเจอหลาดอะไรพวกนี้นะเติมเกมรุกดีกว่ายิงไกลดีกว่าที่จะช่วยเกมรับไงครับมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอีกมิติหนึ่งนะครับผมเป็น box to box สายเน้นสายเกมรับเอาไว้จังหวะเข้าสกัดบอลหรือตัดบอลกลางทางนะครับผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีแหละเอ็มมันเอาเปอร์ตีนะฮะสำหรับยืน DMF นะครับแต่ก็ยังไม่แนะนำให้ยืน DMF คนเดียวนะครับผมทีนี้เดี๋ยวลองจับไปเล่นเป็นปีกซ้ายแต่ว่ายืนเป็นปีกซ้ายแต่ว่าตั้งเป็น CMF นะครับเพื่อจะให้ box to box มันแสดงผลนะครับแล้วก็จะเอาจิบิโตซินวา <laughs> ลงกลับมายืนคู่กับปาติเวล่าถ้าว่ากันตามตรงถ้าเน้นเกมรับแบบไม่ให้หลุดตำแหน่งจิบิโตซินวาเป็น anchorman อยู่แล้วนะครับก็ยืนปักหลักได้ดีกว่าแล้วค่าพลังเกมรับก็สวยนะครับผมก็รีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็มาลองจับลงทีมดูนะครับว่าให้มันลงทีมเป็นยังไงบ้างนะครับผมยืนปีกซ้ายเวลาจะยิงก็ต้องปั่นก้อย <laughs> ไม่ใช่ตัวที่เน้นเกมรุกหรือว่าเติมขึ้นไปยิงอยู่แล้วนะครับนี่ speed ความเร็วก็อาจจะช้าหน่อยแต่ที่เอามาลองเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมเห็นค่าพลังการเปิดบอลเขาโอเคแล้วก็แบบ เท้าซ้ายดีไงก็เลยมาลองหน่อยนะครับยืนฝั่งซ้ายนี่อาจจะต้องใช้เหลี่ยมนิดนึงนะครับเหลี่ยมบางๆนิดนึงนะครับแล้วก็ลองเปิดจะเป็นยังไงและโขกลูกนี้มันก็พอได้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ skill pinpoint crossing ผมว่าไม่ต้องใส่หรอก pinpoint crossing อาจจะไม่คุ้มค่านะครับผมคิดว่าอาจจะไม่เป็นตำแหน่งหลักหรอกเอาไปยืนแบบนี้นะครับผมยืนแบบ เป็นตัวทดแทนเวลาท้ายเกม late game นะครับได้บางทีแบบปีกตัวจริงอาจจะไม่ฟิตหัวแดงหัวตกนะครับผมถ้าเกิดใครใช้ปีกต่ำนะแต่ถ้าไปยืนเป็นปีกสูงเนี่ยคือค่าพลัง drop เยอะเลยนะมันไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับผมก็ลองดูนะน่าสนใจนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เกมรับแบบสายยืนปักหลักนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ box to box กล่องถึงกล่องที่เน้นเกมรับนะครับเอาไว้ตัดเกมจังหวะที่เสียบอลทันทีนะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณแอดมินฟุกเช่นเคยนะครับที่รวบรวมประวัติให้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
ここも硬い守りでボールを奪います。
I thought I would never be fine.
ウィルシャー。この位置で受ける。
I strive just to say I'm alright.
抜けてくる。
And for the
さあカウンターを仕掛けます。組み立てながら攻め上がっていく。
I've seen a lot of change,
ボックスの頭だ。なんと止めた。
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.